ที่ 10 นะครับ ตอนที่ 10 อีก 2 หัวข้อนะครับ วันนี้อาจจะหลักธรรมมงคลชีวิตนะครับ ข้อคิดประจำวัน อาจจะหนักหน่อยนะครับ หนักหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็หนักจริงๆ หนักมากนะครับ โอเคนะครับ มาถึงตอนช่วงของ ตอนที่ 3 สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาพักกันนะครับ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตครับผม มีดีแล้วต้องบอกต่อ ให้ ใช้ได้นะครับกำลังใจเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะครับมาในช่วงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับมาในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกกำลังใจนะครับทุกคนนะครับต่อไปนะครับ บทที่1ตอนที่10นะครับ ยอดแห่งชัยชนะ นะครับขึ้นชื่อว่าชัยชนะแล้วใครๆก็อยากได้ เวลาให้ศีลให้พรกันจึงลงท้ายด้วยคำว่าขอให้สวัสดีมีชัยเพราะความชนะหมายถึงความสุขความเจริญหมายถึงการ ก้าวไป ข้างหน้าแต่ถ้าได้ชัยชนะนั่นมาด้วยกำลังอธรรมแล้วนะไม่ใช่ชัยชนะที่ประเสริฐมีแต่จะก่อศัตรูหมู่เวรมากขึ้นคนที่แพ้ไปก็นอนเป็นทุกข์ท่านผู้รู้จึงกล่าวสอนว่า มีคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องเมตตา ถ้าชนะด้วยอาวุธจะสิ้นสุดด้วยความแค้น ถ้าใช้ธรรมะชนะแทนจะสุดแสนสบายใจ ชัยชนะที่ได้จากการทำศึกสงครามพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดสามารถ เอาชนะผู้อื่นได้แม้เป็นจำนวนแสนจำนวนล้านแต่หาชื่อว่าเป็นยอดขุนพลไม่ต่อเมื่อใดบุคคลผู้นั้นสามารถเอาชนะตนเองจากความชั่วได้แม้เพียงครั้งเดียวนั่นแหละจึงได้ชื่อว่าเป็นยอดขุนพลหรือยอดแห่งชัยชนะโดยแท้จริง การเอาชนะคนอื่นหมื่นแสนหน เดี๋ยวกับตนเป็นแพ้ไม่แน่หนอ ชนะตนจากชั่วเท่านั้นพอ ย่อมเกิดก่อสุขแท้แก่ตนเอง การชนะตนจากความชั่วนั้นเป็นชัยชนะที่มาด้วยกำลังธรรมะคือชนะ คนโกรธด้วยความอดใจไว้ไม่โกรธตอบ ชนะคนชั่วด้วยกำลังความดีชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ชนะคนพูดเหลวไหลด้วยคำจริง ชัยชนะดังกล่าวนี้มีความมั่นคงถาวรเพราะเป็นการชนะถึงใจผู้ชนะก็นอนเป็นสุขผู้แพ้ก็สบายใจสิ้นเวรภัยทั้งมวล คู่ต่อสู้ทั้งสองกลายเป็นมิตรสนิทมิตรภาพสหายกันไปนี่คือยอดแห่งชัยชนะ เมื่อชัยชนะแบบธรรมะนี้กว้างขวางแพร่หลายออกไปมากเพียงใด ความสงบสุขก็จะแพร่กระจายออกไปกว้างขวางเพียงนั้นสันติภาพแบบนี้เป็นที่ต้องการในสังคม ควรส่งเสริมให้คนชนะกันในลักษณะนี้มิดีกว่ายุยงส่งเสริมให้คนเอาชนะกันในทางที่ผิด เพราะคิดแต่เพียงว่าเสียศักดิ์ศรีเสียเหลี่ยมนะศักดิ์ศรีก็ดีเหลี่ยมก็ดีย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ชนะตนเองทั้งสิ้น ดังนั้นเรามาทำสงครามกับตัวเราเองกันเถอะ ชนะตนเองได้เมื่อไรเมื่อนั้นเป็นชัยชนะที่สุดยอด ในสงครามทีเดียว ดังพระธรรมทัศนาธรกล่าวไว้ว่าอันขุนศึกฮึหาญชาญเดชะ ถึงชนะหมู่ทหารตั้งล้านได้ แต่ตัวเองเหลิงลอยปล่อยตามใจ นั่นมิใช่ขุนศึกที่ลึกซึ้ง ส่วนขุนศึกฝึกตนจนชนะ ถึงแม้จะน้อยนิดคิดเพียงหนึ่ง แต่ได้ผลล้นเหลือเมื่อคำนึง นั่นแหละซึ้งสุดสงครามยามทุกยามเอ่ยสุดท้ายนะครับ หลักการเสียสละ ความเสียสละหมายถึงการปล่อยวางการสลัดออก การหลุดพ้น ความไม่อาลัย พระพุทธองค์ทรงแสดงหลักการเสียสละไว้3ประการนั่นก็คือ 1. เสียสละอารมณ์ 2. เสียสละวัตถุ 3. เสียสละชีวิต 1. เสียสละอารมณ์คือให้เรารู้จักสละอารมณ์ชั่วได้แก่อารมณ์โลภโกรธหลงซึ่งเป็นต้นตอหรือเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายต่างๆ เช่น ความเห็นแก่ตัว ความทุจริตมิจฉาชีพ ความเกียจคร้าน ความงมงาย ความดุร้าย ทารุณ เป็นต้น เพราะอารมณ์นี่แหละครับ เหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นในใจของใครแล้วมันทำลายคนคนนั้นให้เสียคน เหมือนฝีเกิดขึ้นที่ร่างกายมันทำลายเนื้อหนังให้เน่าเปื่อย ทั้งเจ็บทั้งปวด แม้หายแล้วก็ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ เสียสละวัตถุได้แก่เสียสละทรัพย์สินต่างๆ โดยสรุปก็คือปัจจัย4อันเป็นเครื่องบำรุงชีวิตของตน ที่พอจะเฉลี่ยให้ได้สละให้แก่คนอื่น ตลอดจนแก่สังคมเป็นส่วนรวม การเสียสละประเภทนี้เป็นทางแห่งไมตรีจิตมิตรภาพ ดังพระดำรัสว่า ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ นักปราชญ์กล่าวว่า ปรารถนาสิ่งใดในโลกี เอาไมตรีแลกได้ดังใจปอง คนที่ให้ย่อมเข้าไปนั่งในหัวใจของคนที่รับ การให้ย่อมทำให้ศัตรูกลับมาเป็นมิตรได้ 3นะครับ เสียสละชีวิต พระพุทธศาสนาท่านวางขั้นตอนในการเสียสละไว้ว่าต้องเสียสละสิ่งที่มีค่าน้อยเพื่อรักษาสิ่งที่มีค่ามากเอาไว้ จึงจะเป็นการเสียสละที่ถูกต้องที่สุดนะครับ พึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต พึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมคือความถูกต้องนะครับ โปรดสังเกตนะครับ เรากินข้าวลงไปหากไม่เสียสละออก เราจะพบกับโรคท้องอืด เราไม่อาบน้ำไม่สละขี้ไคลออก เราก็จะสกปรก เราไม่ซักผ้าไม่สละเงินซื้อผงซักฟอก เราก็จะไม่มีเสื้อผ้าที่สะอาดใส่ เพราะฉะนั้นนะชีวิตเรานะเป็นสุขเป็นอยู่ได้ต้องอาศัยความเสียสละ และความเสียสละนั้นนะจะต้องเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงในช่วงท้ายที่สุดนะครับ โอ้ยขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่ง โอ้เจ็บเอว <coughs> โอเคนะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาถึง มงคลชีวิต ข้อคิดประจำวันนะครับ ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของวันหยุดนะครับ วันนี้รู้สึกว่าหลักธรรมะนะครับ ก็จะเป็นหลักที่ ค่อนข้างที่จะหนัก เอาเรื่องนะครับ หนักเอาเรื่องเลยพอสำคัญนะครับ เพราะว่าที่ตั้งแต่เล่ามาถึงตอนนี้นะครับ คนก็จะ มาหายหายนะครับ ไปกันเยอะเลยทีเดียวนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ฝากสำหรับผู้ที่เข้ามานะครับ ดูย้อนหลังนะครับ ยังไงก็ฟังไว้นะครับ คิดนะครับ ฟังไว้ให้คิดเนาะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เพราะว่า เราฟัง คิดตามนะครับ ถ้ามันดีก็เราก็เก็บไปใช้เก็บก่อให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มันไม่ดี ที่มันว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เท่าที่ควรเนาะ ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปในเรื่องของการเมืองนิดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าเก็บไปคิดนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวของผู้อ่านนะครับ ก็อ่านบทความนะครับ จากหนังสือ ที่ผู้เขียนท่านประพันธ์มานะครับ เพราะว่าคนที่ประพันธ์มานะครับ ผู้ท่านประพันธ์มาก็คืออาจารย์เนาะ อาจารย์ที่เป็น พันเอกนะครับ พันเอกนเรศจิตลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ แล้วก็เป็นอนุศาสนาจารย์นะครับ ค่ายทหารกาวิละเชียงใหม่นะครับ ท่านได้เมตตานะครับ มอบให้ตั้งแต่สมัย เป็นสามเณรนะครับ สมัยไอ้หนานเป็นสามเณรแล้วนะครับเนาะ หนังสือเล่มนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่รักมากนะครับ เป็นหนังสือที่รักมาก เล่มแรกเลยนะ เป็นหนังสือรักมากเล่มแรก แล้วก็อยากเอามาให้ทุกท่านได้ฟังได้อ่าน เพราะว่าเป็นหนังสือที่อ่านแล้วมันเพลินนะครับ นี่ถามนะครับ อ่านวันเดียวนะ อ่านวันเดียวนี่คือหมดเล่มเลยนะครับเนี่ยอ่านหลายครั้งนะ ใช้มาอ่านหลายๆครั้ง แล้วก็บทกลอนหลายๆตัวนะครับ ก็ใช้นำไปฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนนะครับ หลายๆที่นะครับ หลายๆที่เหมือนกันกับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ถือว่าได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ หลังจากที่ ไอ้หนานนะครับไอ้หนานได้ใช้ในการอ่านแล้วนะครับอ่านมา ศึกษามาพอสมควรนะครับก็อยากจะส่งต่อและมอบต่อให้กับทุกท่าน ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่อยากจะมอบและส่งให้นะครับทุกท่านนะครับสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์นะครับให้กับทุกท่านนะครับสวัสดีครับน้องไข่นุ้ยครับนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับเราก็จะอยากส่งต่อและมอบให้นะครับแล้วก็ท่านก็ได้ส่งต่อต่อไปนะครับขอให้ได้สิ่งดีๆกลับมานะครับเราก็ ส่งเนาะเขาเรียกว่าส่งบุญนะครับส่งบุญให้กันนะครับ ได้กลับมานะจะเป็นสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเราเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ หน้าปกนะครับอาจจะดูแบบว่ามันเวิ้งว้างนะครับเนาะมันเวิ้งว้างก็คือเป็นรูปของเมน เวิ้งว้างนิดนึงนะครับแต่ว่าเนื้อหานะครับข้างในนะครับเนื้อหาข้างในนี้มันไม่เวิ้งว้างแน่นอนนะครับเป็นเรื่องที่ สามารถเอามาเข้าแล้วก็มากระแทกจิตใจ และพอสมควรนะครับพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่อาจจะเคยประสบพบเจอมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ มันไม่ไกลตัวนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวจริงๆนะครับก็คงจะใช้ส่วนหนึ่งนะครับใช้ส่วนหนึ่งในการแนะนำตรงนี้นะครับแล้วก็มงคลชีวิตข้อคิดประจำวันนะครับวันนี้นะครับก็คงจะ เยอะนะครับหนักมากนะครับหนักมากวันนี้นะครับกระแทกใจจน รุนแรงมากนะครับถ้าใครอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันหนักยังไงนะครับไปดูย้อนได้นะครับไปกลับไปดูย้อน ตอนหลังนะครับว่ามันหนักยังไงนะครับเพราะว่าผู้ชมนะครับเข้าออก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 วน <laughs> นะครับวันนี้มีนักเรียนเข้ามานะครับมีนักเรียนเข้ามาอยู่เกือบ 3-4 คนนะครับเกือบ 3-4 คนนะเกือบนี่เขาว่าเกือบนะครับน่าจะประมาณแวบๆ1คนนะครับแล้วก็หามาก็ทักทาย1คนนะครับแล้วก็ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะเข้ามานะครับเพราะความเกรงใจเลยแวบเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะดูต่อนิดนึงนะครับประมาณ3นาทีนะครับแล้วก็ออกไปนะครับมันไม่สนุกเหมือนกับเล่นเกมมันไม่สนุกเหมือนกับ คุณครูที่สอนพวกเราเนาะแต่ว่ามันก็ แก้กันได้นะครับมันก็แก้กันได้นะครับก็ใช้ในส่วนนี้ไปนะครับโอเคนะครับโฆษณานะครับผลิตภัณฑ์กับสูตรเจสุดยอดค่ะอันนั้นแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับอาจจะสุดยอดแบบไหนก็ ไป ค้นหา เลือกสรรเลือกเฟ้นให้กับตัวของคุณเองนะครับอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับเลือกนะครับไอ้นานจะไม่คงจะไม่เอาไปว่าเอาไปกิน เอาไปใช้นะครับเราก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะครับ ไอ้นานมี3ตัวนี้ครับ กาแฟ coffee นะครับแม่มด coffee นะครับแม่มดโกโก้แล้วก็แม่มดไฟเบอร์นะครับ แก้วนี้นะครับ ยังมีอยู่นะฮะ คนหรือยังเนี่ย <laughs> อีกแล้ว ใช้ได้นะครับใครที่ชอบเปรี้ยวเนาะใครที่ชอบเปรี้ยวแบบ นะครับเปรี้ยวได้ใจนะครับก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ ใส่น้ำนิดนึงนะครับ ใส่น้ำหมดแล้ว <laughs> นะครับโอเคนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับก็ นั่งอยู่กับ เด็กหลายคนเลยนะครับในห้องนะครับเนาะก็เป็นสัดเป็นส่วนนะครับนั่งด้วยกันหลายคนอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับก็คือ เขาเรียกว่า เล่านะครับเล่าให้ฟังนะครับเล่าออกไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเราฟังไปด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็โอเคนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับไอ้นันก็คงพร้อมกับทีมงานนะครับของ แม่มดนะครับแม่มด นะแบรนด์แม่มดนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่มดโกโก้แม่มดคอฟฟี่แม่มดไฟเบอร์นะครับ3ตัวช่วยนี้นะครับที่ช่วยให้คุณสุขภาพดีอยู่ดีมีสุขกันต่อไปนะครับก็คงจะนำรายการนะครับมงคลชีวิตข้อคิดประจำวันในวันนี้นะครับจากลากันไปนะครับพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่ลืมหรือว่าไม่ติดขัดประการใดนะครับก็จะ นำสาระดีๆนะครับมาบอกต่อและส่งต่อให้กับทุกท่านต่อไปนะครับพรุ่งนี้นะครับไอ้หนานยังมีงานนะครับให้ทำนะครับวันนี้ก็ทำเจ๊ส้มนะครับเสร็จเรียบร้อยไปนะครับลูกค้าขอขอบคุณลูกค้านะครับขอขอบคุณลูกค้าวันนี้นะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ วันนี้จัดไป100เลยนะครับโอ้ย เยี่ยมจังเลยนะครับเป็นรายแรกและเจ้าแรกเลยนะครับปกติก็จะมีลูกค้านะครับเดิมๆนะหน้าเดิมๆนะครับกับซื้อขายกับข้าวเนาะนะครับก็จะเดิมๆนะครับก็กลุ่มเดิมๆนะครับตอนนี้มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอขอบคุณมากนะครับยินดีต้อนรับกับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงไลฟ์นี้จนจบนะครับอาจจะมาแบบโผล่ๆ <laughs> แวบๆนะครับเหมือนอุลตร้าแมนนะครับเข้ามาแวบๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฟังกันได้นะครับอยู่ด้วยกันได้สวัสดีครับแม่ครูกระแตครับนะครับกับไลฟ์นี้นะครับก็คงจะ ไปละนะครับคงจะไปละเพราะว่าตอนนี้นี่ร้อนมากเลยนะครับแม่ครูกระแตมาแล้วไอ้นานก็จะไปแล้ว <laughs> นะครับก็คงจะในเวลาแล้วนะครับจะเก็บของไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับสิ่งดีๆที่มอบให้กับทุกท่านนะครับนั่นก็คือ แม่มด นะครับในแบรนด์ของแม่มดของเรานะครับแม่มดโกโก้แม่มดไฟเบอร์แม่มดคอฟฟี่นะครับ แก้วสุดท้ายเปรี้ยว ไม่คนเลย อ่ะ โอเคนะครับ ไปละ ไปนอนนะครับ เดี๋ยวจะได้ ลุยกันต่อนะครับ กับงานพรุ่งนี้นะครับ มีกิจกรรม มีงานอะไรต่อนะครับ วันที่ 28 29 ยังมีงานต่อนะครับ นะ ไม่ใช่งานไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรนี้ละนะครับ ไม่ใช่การขายของละนะครับ แต่จะเป็นงานนะครับ งานอื่นๆนะครับ แต่ว่างานอีเวนต์ ไม่ใช่อีเวนต์ ไม่ได้รายได้นะครับ เป็นงานช่วยนะครับ งานช่วยสังคมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะนำรายการจากลาทุกท่านไปนะครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับ ทักทายกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ กับวันหยุดนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เวลาเดียวกันนี้นะครับ ฝันดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ